ถ้าพูดถึงร้านอาหารอีสานที่ประสบความสำเร็จมากๆในประเทศไทยนะครับเชื่อว่าหลายคนรู้จักร้านนี้กันอยู่แล้วนั่นก็คือร้านที่มีชื่อว่าตำมั่วแต่คุณเชื่อไหมครับว่ากว่าร้านตำมั่วจะประสบความสำเร็จมาอย่างวันนี้มันเคยเป็นร้านอื่นมาก่อนครับที่มีชื่อว่าร้านนครพนมอาหารอีสานแต่ปรากฏว่าความสำเร็จของร้านนี้ครับเกิดจากการที่ลูกชายเดินมาหาคุณแม่แล้วก็บอกว่าจะปิดร้านของคุณแม่ลงแล้วขอไปเปิดร้านใหม่เรื่องราวที่ไปที่มาเป็นยังไงทำไมตำมั่วถึงประสบความสำเร็จได้ถึงทุกวันนี้ทั้งหมดนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆแล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ในตอนนี้ครับคุณกำลังอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการถอดบทเรียนธุรกิจจากธุรกิจชั้นนำที่ประสบความสำเร็จครับเพราะเราเชื่อว่านักธุรกิจรุ่นพี่เหล่านี้เขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะผ่านกระบวนการตัดสินใจที่น่าสนใจไม่มากก็น้อยถ้าเราเอามาปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราธุรกิจของเราได้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีครับฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับจุดเริ่มต้นของร้านตำมั่วที่เราจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับเกิดขึ้นจากคุณแม่ของคุณเบสสิริวุฒิชัชวาลครับหรือที่หลายคนรู้จักในนามคุณเบสตำมั่วโดยคุณแม่ของคุณเบสนะครับมีชื่อว่าแม่น้อยสิริเพนบุมสิริซึ่งเปิดร้านอาหารอีสานที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานครับในชื่อนครพนมอาหารอีสานร้านนี้นะครับก่อตั้งมาเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนที่คุณเบสจะเข้ามาดูแลต่อซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือทุกคนเนี่ยรู้กันเป็นอย่างดีครับว่าฝีมือของแม่น้อยเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารอีสานอร่อยมากๆหลายๆคนนะครับชอบมากินที่ร้านนี้แต่คุณเบสครับกลับให้สัมภาษณ์ว่าในตอนนั้นเองเนี่ยเวลาใครจะพูดถึงว่าถ้าอยากจะมากินร้านอาหารอีสานร้านนี้ก็ไปกินตรงนั้นสิร้านส้มตำข้างๆโรงเรียนอนุบาลไงร้านส้มตำที่มันอร่อยๆไงไอ้ร้านส้มตำที่มันตั้งอยู่ข้างทางตรงนั้นที่เราขับรถผ่านวันก่อนไงคุณเบสครับเห็นอย่างนี้ก็เลยกลับมานั่งคิดนอนคิดนะครับว่าทำไมร้านอาหารที่คุณแม่ทำมาตั้ง ยี่สิบ ปีไม่มีใครจำชื่อได้และสุดท้ายมันไม่มี branding ไม่มีตัวตนอะไรเลยในฐานะที่คุณเบสนะครับเรียนจบมานะฮะแล้วก็มาทำงานในด้านของ Creative Director ครับของบริษัทโฆษณาชั้นนำระดับโลกบริษัทหนึ่งเนี่ยทำให้คุณเบสเห็นตรงนี้ครับว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยน่าจะสามารถที่จะช่วยธุรกิจครอบครัวนะครับช่วยคุณแม่เนี่ยให้ก้าวข้ามมาอีก step หนึ่งได้ครับซึ่งในเวลานั้นเองนะครับความยากของคุณเบสก็คือการที่จะคุยกับคุณแม่ที่เปิดร้านอาหารมาตลอด ยี่สิบ ปีว่าจะขอปิดร้านของแม่นะครับเปลี่ยนชื่อไปเป็นร้านอื่นโดยคุณเบสเนี่ยคิดชื่อมาใหม่แล้วนะครับว่าชื่อใหม่เนี่ยจะใช้ชื่อว่าตำมั่วในตอนนั้นเองนะครับที่คุณเบสเนี่ยบอกกับคุณแม่ว่าร้านของแม่ก็อร่อยนะแต่มันจะไปได้ไกลสักแค่ไหนกันเชียวเพราะแค่ชื่อร้านนครพนมอาหารอีสานเนี่ยมันก็ดูไม่น่าจดจำแล้วนะครับในเวลานั้นเองคนถามคุณเบสหลายครั้งว่าจะพาร้านอาหารอีสานเนี่ยไปไกลขนาดไหน มีแผนยังไงกับร้านอาหารอีสานร้านนี้บ้าง คุณเบสก็ตอบไปคำเดียวเลยครับว่าเขาตั้งใจจะทำให้มันใหญ่เท่ากับ เค เอฟ ซี นั่นแหละ แต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งที่มันเป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กับเรื่องของชื่อร้านครับ นั่นก็คือเรื่องของเมนูอาหาร คุณเชื่อไหมครับว่าก่อนที่จะมาเป็นตำมั่วเนี่ยร้านนครพนมอาหารอีสานมีอาหารในเมนูนะครับกว่า สองร้อยห้าสิบ เมนู แล้วก็มีลูกค้าประจำเนี่ยอย่างเยอะเลยนะครับ บางวันเนี่ยคนก็เข้ามาทั้งวันครับ แทบจะทำงานไม่ทันทำอาหารไม่ทันล้างจานไม่ทันกันเลยทีเดียว จากเดิมที่นครพนมอาหารอีสานมี สองร้อยห้าสิบ เมนูนะครับ คุณเบสเอาเมนูของคุณแม่นะครับมาปรับลดเหลือแค่ ห้าสิบ เมนู เหตุผลก็เป็นเพราะว่าพอเขาได้เอามาคำนวณเอามานั่งคิดนอนคิดดีๆแล้วเนี่ยแต่ละเมนูครับมันมีต้นทุนในการสต็อกสินค้าที่มันแตกต่างกันออกไป คือนึกออกไหมครับว่าสมมติเรามีวัตถุดิบอย่างหนึ่งครับวัตถุดิบอันนี้เนี่ยมันอาจจะทำได้ สิบ เมนู ยี่สิบ เมนู ซึ่งเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับเราก็จะได้เก็บสต็อกแค่อันนี้อันเดียว แต่บางอย่างครับสมมติวัตถุดิบอันนี้เนี่ยมันทำได้แค่เมนูนี้เมนูเดียวนะ แต่บางทีเนี่ยลูกค้าไม่ค่อยสั่งครับบางวันลูกค้าก็ไม่สั่งเลย มันก็เลยทำให้วัตถุดิบนี้อาจจะคิดไม่ถูกครับว่าต้องสต็อกไว้นานแค่ไหน บางทีสต็อกไว้แต่ไม่ได้ใช้ก็จะเสียของเปล่าๆ ก็เลยทำให้คุณเบสเนี่ยมาออกแบบเมนูใหม่ครับให้มันเหลือแค่ ห้าสิบ เมนู และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือคุณเบสได้บอกกับคุณแม่นะครับหนึ่งนะฮะขอเปลี่ยนชื่อร้าน สองนะครับขอลดเมนูนะครับสามนะครับร้านธุรกิจนครพนมอาหารอีสานนี้หลังจากที่ปิดไปแล้วนะครับเปลี่ยนมาเป็นตำมั่วขอให้คุณแม่เนี่ยไม่ต้องมายุ่งอะไรกับกิจการครับแต่สิ่งที่อยากให้ขอให้ช่วยอย่างเดียวเลย นั่นก็คือให้คุณแม่เนี่ยได้เข้ามาสอนวิธีทำสอนทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่คุณเบสนะครับจะเริ่มร้านตำมั่วได้ เพราะสิ่งที่คุณเบสขอไปก็เป็นเพราะคุณเบสเนี่ยอยากให้คุณแม่เนี่ยได้พักผ่อนหลังจากที่ได้ทำงานหนักมาอย่างหลายปี แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนี้ครับคุณแม่ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าใจง่ายๆครับจนในที่สุดนะครับพอเคลียร์ความเข้าใจกันลงตัวเสร็จก็เลยทำให้ร้านตำมั่วเนี่ยได้เริ่มเปิดบริการสาขาแรกครับจากกลยุทธ์ต่างๆที่คุณเบสคิดมานะครับก็เลยเป็นที่มาครับที่คุณเบสบอกว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเป็น เค เอฟ ซี ครับขยายไปในหลายๆสาขาหลายๆที่ได้ ซึ่งก็เลยเป็นที่มาที่คุณเบสคิดว่าขยายด้วยตัวเองเติบโตด้วยตัวเองเนี่ยมันอาจจะลำบากไปหน่อยครับก็เลยเป็นที่มาที่เขามองหาอีกธุรกิจรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือธุรกิจแบบแฟรนไชส์นะครับแต่ถึงแม้จะตัดสินใจเลือกธุรกิจแบบแฟรนไชส์เนี่ยคุณเบสก็ไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะปล่อยขายแฟรนไชส์ง่ายๆครับคุณเบสบอกว่าเขาเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับก่อนที่จะปล่อยขายแฟรนไชส์ครั้งแรกเพราะเขาคิดว่าเขาจะต้องพัฒนาสูตรให้ดีที่สุดก่อนทำเรื่องระบบควบคุมคุณภาพให้แม่นที่สุดก่อนเพราะไม่อย่างนั้นคนซื้อแฟรนไชส์ไปขายไปขาดทุนเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้มันเกิดภาพนั้นขึ้นครับคุณเบสก็เลยตัดสินใจที่จะทำทุกอย่างเองนะครับเรียนรู้ทุกอย่างเองลองผิดลองถูกจนกระทั่งได้ตัวเลขที่แม่นๆเป๊ะๆมาเพื่อที่จะตอบคนที่มาซื้อแฟรนไชส์ได้ว่ากี่เดือนคืนทุนต้องลงทุนเท่าไหร่จะได้กำไรเท่าไหร่มาในเดือนไหนนั่นเองซึ่งก็เลยเป็นที่มานะครับที่คุณเบสเนี่ยลองผิดลองถูกลองทำอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเวลากว่าสามปีครับก่อนจะเริ่มขายแฟรนไชส์ครั้งแรกและคุณเชื่อไหมครับว่าจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้นะครับคุณเบสไม่ได้มีแค่ร้านตำมั่วอย่างเดียวมีทั้งร้านตำมั่ว ลาวยวน เฝอแล้วก็ข้าวมันไก่คุณย่าครับรวมๆเนี่ยก็เป็นหลายร้อยสาขาเลยนะครับและจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้นะครับร้านตำมั่วเนี่ยก็ไม่ได้อยู่แค่ในประเทศไทยครับแต่ปัจจุบันก็อยู่ทั้งในเมียนมานะครับในลาวแล้วก็ในกัมพูชาอีกด้วยจากความสำเร็จตรงนั้นนะครับทำให้กลุ่มเซ็นทรัลครับมองเห็นโอกาสทางธุรกิจที่จะเติบโตไปกับร้านตำมั่วครับก็เลยตัดสินใจที่จะควบรวมกิจการกับร้านตำมั่วผ่านบริษัทเซ็นคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปจำกัดครับนั่นก็เลยเป็นที่มานะครับที่เราเนี่ยก็จะเห็นร้านตำมั่วเนี่ยในห้างสรรพสินค้าได้ซะเป็นส่วนใหญ่แล้วหลายครั้งเราก็จะเห็นร้านตำมั่วเนี่ยได้ในห้างเซ็นทรัลนั่นเองครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่มาที่ไปนะครับความสำเร็จของร้านที่มีชื่อว่าตำมั่วสำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างครับตัวผมเองนะครับมีอยู่สามข้อคิดด้วยกันที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้เรื่องแรกเลยนะครับนั่นก็คือธุรกิจทุกธุรกิจครับมันมี life cycle ของมันธุรกิจที่คุณพ่อคุณแม่เราทำมันอาจจะดีมากๆครับแต่อย่าลืมนะครับว่าดีมากๆนั้นมันไม่ได้หมายความว่ามันจะดีตลอดไปเพราะลูกค้าประจำที่มากินร้านคุณพ่อคุณแม่เราอาจจะเป็นคนรุ่นเดียวกับคุณพ่อคุณแม่เราวันวันหนึ่งครับคนเหล่านี้ก็จะมีแต่น้อยลงน้อยลงคนรุ่นใหม่ก็จะไม่อยากกินร้านเราไม่คุ้นเคยกับชื่อร้านของเราฉะนั้นคำว่าทำธุรกิจต่อจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมันไม่ใช่แค่การที่อ่ะมาป้ามาเดี๋ยวผมรันต่อให้แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือคิดใหม่ทำใหม่ออกแบบเรื่องใหม่ๆภายใต้กฎเกณฑ์ใหม่ๆแล้วก็ค่านิยมใหม่ๆของสังคมเหมือนอย่างเช่นที่คุณเบสทำกับร้านนครพนมอาหารอีสานและเปลี่ยนชื่อมาเป็นตำมั่วนั่นเองครับแล้วก็เรื่องที่สองนะครับทุกธุรกิจมีจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองอยู่เสมอบางทีคนที่อยู่ในธุรกิจนั่นเองอาจจะมองไม่เห็นครับเหมือนอย่างเช่นที่คุณเบสนะครับมองเห็นว่าเมนูของคุณแม่เนี่ยมีเยอะเกินไปถ้าลดลงกว่านี้ได้เนี่ยก็จะทำให้ต้นทุนในการเก็บสต็อกของวัตถุดิบต่างๆมันต่ำลงด้วยแล้วก็อาจจะทำให้กำไรเนี่ยมากขึ้นขยายสาขาไปได้ไกลขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าให้บริการลูกค้าได้ดีมากขึ้นอาหารสดใหม่มากขึ้นนั่นเองและอย่างสุดท้ายเลยนะครับนั่นก็คือ first impression last ครับความประทับใจครั้งแรกเนี่ยอาจจะเป็นความประทับใจครั้งเดียวตลอดไปที่คนเนี่ยจะพูดถึงเราว่าเขาจะพูดถึงเราว่ายังไงสมมติผมขายแฟรนไชส์ให้กับใครบางคนนะครับแล้วคนคนนั้นเนี่ยบอกว่าแฟรนไชส์เนี่ยไม่ดีเลยซื้อมาก็มีแต่จะขาดทุนต่อให้มันเป็นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครั้งเดียวของผมครับที่ขายให้กับคนนี้โดยที่ผมยังไม่พร้อมหลังจากนั้นผมอาจจะพร้อมมากๆนะครับแต่ถ้าคนคนนี้เขาไม่บอกคนอื่นล่ะว่าร้านเนี้ยไม่ดีอย่าไปซื้อเลยแฟรนไชส์ของมันเนี่ยสุดท้ายผมก็อาจจะไม่มีวันประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ก็ได้นั่นคือสิ่งที่คุณเบสไม่อยากให้มันเกิดขึ้นครับก็เลยตั้งใจที่จะทำทุกอย่างเนี่ยให้มันลงตัวก่อนโดยยอมเสียเวลาถึงสามปีนะครับเพื่อทำตรงนี้จนมันมั่นคงแล้วก็แน่ใจว่ามันจะสามารถสร้างผลตอบแทนให้กับคนที่มาลงทุนซื้อแฟรนไชส์เนี่ยออกไปทำได้จึงเริ่มขายแฟรนไชส์ครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ผมได้เรียนจะรู้จากร้านอาหารที่มีชื่อว่าตำมั่วครับสำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับเราจะได้เอาความคิดเห็นมาแลกเปลี่ยนกันและถ้าฟังมาถึงตรงนี้คุณอาจจะอยากฟังอีกเรื่องนึงครับนั่นก็คือที่ไปที่มาของร้านอาหารที่มีชื่อว่า เอส แอนด์ พี คุณเชื่อไหมครับว่าตอนแรกเขาไม่ได้ตั้งใจจะขายอาหารหรือเบเกอรี่นะครับแต่จากความตั้งใจในวันแรกนะครับจนมาถึงวันนี้ เอส แอนด์ พี กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่ากว่า หนึ่ง พันสี่ร้อย ล้านบาท เขาทำได้ยังไง ทำไมถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้ อุปสรรคที่ต้องผ่านมามีอะไรบ้าง ถ้าใครสนใจและยังไม่ฟัง จบคลิปนี้อย่าลืมตามกลับไปฟังกันได้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน top comment และสำหรับตอนนี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็กด subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนทุกวันครับ อย่าลืมฝากติดตามช่องทางอื่นกันด้วยนะครับ นั่นก็คือบน Facebook NopPongsatorn แล้วก็ ไลน์ แอด NopPongsatorn ครับ ผมมีเรื่องที่ไม่ได้เอามาเล่าให้ฟังใน YouTube นะครับ เอาไปเขียนสรุปให้ใน ไลน์ แล้วก็ใน Facebook เยอะแยะเลย และเหมือนเดิมครับ ใครอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง อยากให้มาแชร์เรื่องอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง และสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ